สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Krittin Roblox เหมือนเดิมกันนะครับ วันนี้มาเล่น map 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 ก็ไป search หากันเอาเองนะครับ map เรือหาสมบัติ วันนี้นะครับผมจะมาเล่นกับเพื่อนนะครับ คนนี้กับคน คนนู้นนะครับ เสื้อเขียว วันนี้ผมจะมาสร้างเรือให้ให้ไปจุดสิ้นสุดของเกมนี้ให้ได้เลยนะครับ เอิมเอิมแป๊บนึงนะครับ แล้วผมก็จะมีเพื่อนสามคนนี้นะครับ มาช่วยกันสร้างเรือนะครับ นี่นะครับ เพื่อนผม เอิมถ้า ถ้าจะไม่ลำบากหน่อยก็ให้เพื่อนคนนี้นะครับมาเขามีตลับเมตรก็เลย ไม่ไม่ค่อยลำบากหน่อย นี่นะครับ เดี๋ยวผมตัดคลิปไปไปที่สร้างสร้างเรือเสร็จเลยนะครับ อันนี้นะครับก็จะสร้างเรือเสร็จแล้วนะครับ สร้างเรือเสร็จแล้ว อันนี้คือคือหลังเรือนะครับ และแรงทะลุนรกแน่เลยครับ สภาพ คนนี้เขาเซฟมากเลยนะครับ นี่เป็นไง โอ้หน้าเล็กตัวใหญ่ พาช่วยกล้วยทอด เหงาโอ้โอ้โห save จัดถ้างั้นผม save ตัวเองบ้างแล้วกัน จะบอกว่ารักบอกให้ใครสักคน ติดที่ต้องหัวใจ ไอ้ เฮ้ย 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 อ้าว โอ้โหย แรงจัด แรงจัดประหลัดบอ โอ้โห โอ้โห จะไปยังไงเนี่ย โอ้ย เฮ้ย เอ้า ผมมาคนเดียว เอาเฮ้ย เอ้ย โอ้โห ผมแตก โอ้โห สิบหกอันครับ วันนี้ผมจะไปให้ถึงจุดสิ้นสุดให้ได้ ไม่เลย แค่เราต้องเซฟตัวเองนะครับ ถึงจะชนะเกมนี้ นี่ แค่นี้ได้เลย โอ้โห โอ้โห เร็วทะลุนรกแน่คราวนี้ เดี๋ยวตัดไปตอนที่เสร็จเลยนะครับ เรือลำนี้ อันนี้คือเรือเสร็จแล้วนะครับ ผม ผมจะออกเรือเลยนะครับ เว้นไปแล้ว โอ้ เรือบินได้ คุณพระ โอ้โหย เฮ้ย เฮ้ย อย่าจมน้ำดิ จรวด จรวด <laughs> เออ เออ หมดไปข้างหนึ่งแล้ว เฮ้ยยังใช้ได้ ยังใช้ได้ โอ้โหอือหืออือหืออย่าเข้าป่าขอร้องอย่าเข้าป่าเลย โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อย ไปไป ไปเลย ไป เอาบินต่อ โอ้ย โอ้โหย โอ้โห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  เอา เอา เลยยกล้อ หายินยันจระเข้ โอ้ยเรือกระโดดได้ โอ้ยหัวโล้นหัวโล้น หัวโล้นเลย หัวโล้น โอ้โห โอ้โห โอ้โหอย่าชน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  เฮ้ย จะผ่านไหมครับ สภาพ มีเพื่อนผมหัวล้านไปหนึ่งแล้วนะครับ เฮ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้ย ดู โอ้เรือจะรอดไหม เรือจะรอดไหมครับ เอาเรือจะรอดไหมครับ เอา โอ้ชนอะไรนี่ โอ้ยโอ้โหอือหือ อุ้ย เดสมอลเล่ไปหนึ่งแล้วนะครับเครื่องยนต์ โอ้โหโอ้โห ฉ่ำเหลือเกิน กระโดดกระโดด โอ้โห เฮ้ย ไม่แตกครับ ไม่แตกครับ อุ้ยจะชนะแล้วครับ โอ้น้ำ น้ำ โอ้โห มันต้องรอให้น้ำขึ้นนะครับ เอ้า แตกหนึ่ง แตกหนึ่งแล้วนะครับ แตกหนึ่งแล้วนะครับ โอ้ อุ้ย แตกหมดเกลี้ยง โอ้โห เกลี้ยงเลยนะครับ โอ้โหย คุณป้าช่วยกล้วยทอด ซื้อหน่อยดีกว่าครับ โอ้ ได้ปืนใหญ่มาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้างกันเองนะครับ แต่ขอซื้อก่อน พี่คนนี้นะครับ บอกว่าเกือบถึงแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ผ่าน มาครับ คราวนี้ต้องสร้างหัวเรือแล้วนะครับ ต้องสร้างหัวเรือแล้ว ไม่งั้นเราจะไม่รอดกัน โอ้หมดแล้ว ไม่เป็นไรครับ เพราะเรามีปืนใหญ่ นี่นะครับ นี่คือโฉมปืนใหญ่ นี่ครับ ป้องไปนู่นแล้ว <laughs> ไปนู่นแล้ว นี่นะครับ โอ้โหรุนแรงกันจริงๆ เดี๋ยวขอตัดภาพไปที่เรือลำนี้เสร็จเลยนะครับ นี่นะครับ ออกเรือแล้ว ไป โอ้โห โอ้โห เออ ใจเย็น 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 โอ้ย โอ้ ได้เรื่องจริง โอ้ย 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 เรือเป็นไรนะโอ้ย โอ้ยใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น โอ้โอ้โห โอ้โห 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 สภาพ โอ้ยยังไหวอยู่นะครับ ยังไหวยังยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ โอ้โห โอ้โห ติดปลาแล้ว โอ้โห โอ้โห อือหือ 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 เรียบร้อย ตีก่อน อ่า โอ้โห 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 โอ้ ใจเย็น โอ้โห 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 เวรกรรม เวรกรรม เอา เอา เออ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ใครร่วงอ่ะ โอ้ยังไม่มี ยังไม่มีนะครับ โอ้โห เออเหลือความเหลือความ เอ้า มีคนร่วง แต่ยังไม่แตกนะครับ ยังมีของป้องกันอยู่ โอ้ เออ เฮ้ย ไหวไหมเนี่ย โอ้โห สภาพ สภาพ เฮ้ย เฮ้ย เก้าอี้ผมพังแล้ว เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี ยังอยู่นะครับ คราวนี้ โป้ง โอ้โห จะรอดไหมครับเนี่ย นั่ง เออ เออ จะแตก จะแตก สภาพน่าจะไม่ไหวนะครับ แบบนี้ ไม่ไหว ไม่ไหว โอ้ อันนี้ไม่ต้องสร้างเลยนะครับ เขาเสกมาเอง โอ้ โคตรสวย อ๋อ ไปนู่น โอ้ รถมอไซค์ว่ะ มอไซค์ตัวตึง มอไซค์ตัวตึง เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ เออ ไป ไปเลย อร่อย อร่อย ใจร้ายจุง จะผ่านไหมครับเนี่ยวันเนี้ย สภาพ อ่ะนี่รอรออืม two อืม อ๋อ just so free เฮ้ยใจเย็นนะครับ โอ้โห เรือจะคว่ำเรือจะคว่ำ อะไรวะเนี่ย ผมผิดเอง อะไรเนี่ย แตกแล้ว โอ้ย สภาพวันนี้นะครับ น่าจะเละนะครับ เดี๋ยวผมไปรอเพื่อนกันเลยนะครับ จะตัดคลิปที่เพื่อนมันแตกกันหมดเลยนะครับ นี่นะครับแม่งแตกกันหมดเลยนะครับ นี่ครับ แหม แตกกันหมดเกลี้ยง อ้าว อะไรวะนั่นอ่ะ อ๋อ ไม่ เพื่อน ก็ไม่รู้ว่าอี อะโท ไปลุย ล้มแล้วล้มแล้วตกแล้ว ตกแล้ว โอ้ยอะไรวะเนี่ย ขอหรือกัน เนาะเข้าไม่ได้ ไปนะ เออ ว้าว เอิมถ้าพี่ผู้หญิงคนนี้มาดูคลิปผมนะครับ เอิม ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง ไม่ขับ เว้ย อ้าวไม่ไปล่ะ พี่ไม่ไปผมไปอ่ะ อ้าวครับ เอ้ยเอ้ย เอออะไรน่ะ อุ้ย อุ้ย โอ้ย เกือบแตก แตกยกตีครับ แตกยกตี เรียบร้อย เอิม เหมือนเขาหายไปแล้วนะครับ น่าหายตัว โอ้เหมือนจะเป็นจรวดนะครับ โอ้ โอ้ ยากเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะนี่ได้แล้ว โอ้ย เอ้ย โห อ้าว โอ้โห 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 เออ
ค้าง
อ้าว
กดค้างดิกดค้างที่ความจะขึ้นในนั่นน่ะ
โอ้
ขอไม่จำเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องหอมแก้มเลย
โอ้ยไปแล้ว
ทำหอมแก้มทีนึง
เอ้า เอ้า ไปนู่นแล้วเอ้าเอาไงครับ เอ้า เดี๋ยวนะขอ reset ตัวก่อนนะครับ เอ้าหายหายแล้วหายไปแล้ว เฮ้อ อะไรเนาะ อุ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ จบแล้วนะครับ สวัสดีครับ